เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาไว้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ปี 2007 นะครับขายเพียง 36,500 บาทเท่านั้นเองรถสวยๆไปขับใช้งานขับเที่ยวได้สบายๆเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับช่วงล่างไม่ดังพร้อมไปใช้ต่อได้เลย ไม่เคยแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนๆเล่มเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ 36,500 บาทสุดคุ้มห้องเครื่องสะอาดคันหน้าบางๆบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับฟูๆเบาะผ้าเดิมโรงงานเกียร์ออโต้ครับพร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย สุดคุ้มครับถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ